โอเคกราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเดวิดบิกเกอร์หรือ DBK Channel ครับวันนี้เราจะมา
อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
คลิปกัน
เกมเนี้ยตาย
ก็ ประเด็นคือจะ stream แต่มัน stream ไม่ได้นะนะนั่นนั่นแหละคือประเด็นครับ คือแม่งรู้สึกหงุดหงิดกับการ stream มากเพราะแม่งจับภาพไม่ได้นะช่างแม่งแล้วกันโอเค เพราะถ้าเกิดจะ stream เนี่ยต้องเล่นต้องเล่นไม่เต็มจอซึ่งผมไม่ถนัดอย่างรุนแรงเพราะว่าเล่นไปเล่นมาประมาณว่าเมาส์อาจจะหลุดขอบแล้วทำให้ผมโดนตบได้ถ้าเกิดเล่นมัมมี่ เสี่ยงนะแล้วก็เติมไปร้อยห้าสิบบาทนะครับเอา พกกระโหลกกระลัวแล้วก็มีทองแล้วก็เอาเปลี่ยนกระสุนไวกระโหลกกระลัวมาใช้ เจ็ดวันนะครับคืนนี้มีอะไรครับคืนนี้มี ถ้าเกิดคืนนี้มีอะไรก็ถามว่าก็มีการนัดรวมกันสี่คนนะฮะ ก็ไปติดตามดูกันได้ครับผมแล้วก็มี ยาม ดี เอ็กซ์ แล้วก็มี White Hunter แล้วก็มีเอ่อ ใครอีกวะ <laughs> Big Boss โอเคนะฮะ เดี๋ยวคอยดูคลิปเอาแล้วกันนะครับผม อุ้ยใครวะมัมมี่อุ้ยอุ้ยดีแล้วดูกูด้วยก็เอาเอาเอาคนนี่หว่า หลอนอะไรวะเนี่ย โหยพอมีพอมีใส่เข่าบักแล้วรู้สึกเหมือนมีพลังอำนาจบางอย่างนะครับวิ่งไวขึ้นเยอะ เปรียวเงาะ ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเอ้าล่วง มือลื่นมือลื่นไปหน่อยก็ไม่หน่อยนะเยอะอยู่ มัมมี่ข้างหลังนี่ยังไงเนี่ย คือมันมันแกล้งเห็นหรือมันไม่เห็นจริงวะ กูไปก็ได้ไม่อยู่นี่แล้วขึ้นหอดีกว่า นะ โอ้ยแหลกๆวะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เหมือนไฟล์ Data จะไม่ค่อยดีนะตัวมันเลยมองไม่เห็นหรือไม่ก็เป็นที่เครื่องผมเองนี่แหละแก้ไม่หายนะช่างแม่งแล้วกันผมลบลงเกมใหม่แล้วนะ แก้ไม่หายก็ช่างมันแล้วกันเนาะ เล่นลำบากเหมือนกันนะมองมัมมี่ไม่ค่อยเห็นเนี่ย ตอนนี้นะครับประชาชีเริ่มโดนกันแล้วครับ มวลมวลมนุษยชาติโดนตกไปครึ่งห้อง เกือบนะครับไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มากนั่นเอง โอเค และไอ้คนบั๊กก็โดนตบเรียบร้อยแล้วนะ เอาทำไมไม่ออกล่ะ <laughs> ออกแล้วบั๊กใหม่ รอดได้ไงดวงดวงครับดวงดวงแต่ผมรอดด้วยฝีมืออี เออมีเข่าบักรู้สึกเหมือนพลังอำนาจสูงขึ้นเยอะโอเคในบนหอมีมีมัมมี่ใช่ไหมกูตั้งฐานป้อมปืนนี้ก่อน โอเคไม่มีมัมมี่มาก็พยายามตั้งใต้หอไว้เดี๋ยวมันจะดันมาซะ ไม่ได้เล่นนานฝีมือตกเยอะเลยนะเนี่ยไปไปหน่อยโอเค อ้าวไปซะแล้วแหม อ้าวกล้องอีอีโดนอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องบั๊กอีกเชื่อดิในไม่ช้านะครับสามสองหนึ่งอ้าวไม่ใช่นะฮะ กลายเป็นคนอื่นออกแทนนะครับผม อะไรมายิงปืนโฟงปืนไฟใส่แน่มีเข้ามารอด้วยหรือหัดบั๊กครับ แต่คงไม่คงไม่กล้าหรอกมั้งแค่แบบไม่อยากเป็นมัมมี่นะเข้ามารอโอเคก็ได้ ไอ้กล้องอีอีมันไม่ออกว่ะเอาจ้า ไม่ใช่กูพูดปุ๊บออกเลยนะ <laughs> เอ้ย ไม่ได้เล่นมานานก็มี หมดได้ข่าวว่ามีไอ้ เฟียได้ของใหม่นะฮะแล้วก็ พวกอะไรต่างๆก็มาระบบอัปเกรดปืนบ้าบอนะฮะก็เล่นเป็นชาตินะฮะให้มันขึ้น นะ เล่นแต่ World Boss ทั้งวันนะไม่มีอะไรทำนะเฮ้ยเฮ้ยจะปั๊มจริงๆนะ เฮ้ยดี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  ผมก็ติดตามข่าวสารนะไม่ได้ติดไม่ใช่ไม่ติดตามนะ นี่ เฮ้ยมัมมี่เต้นได้ ไม่ได้แตกเลย ใครวะไม่ได้อยู่ในห้องใช่ไหมจะได้พิมพ์ตอบ
ใต้หัวใต้หัว
เอ้ากูไปเก็บอะไรวะน่ะ เอ็ม หนึ่งสามสี่ไม่เอาไม่ใช่
ใต้หัวใต้หัว
เฮ้ยไวท์ไทเกอร์ยันไว้เพื่อนอยู่กับเรารอดแน่นอนเราจะเพ่นคนแรกเอง ยันไว้เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ เฮ้ยจะเปลี่ยนกระสุนบอกกันด้วยนะเว้ย พูดก็ได้ถ้าเกิดพูดไม่ได้จะดีมากเลยบอกเลย เดี๋ยวกระสุนเร็วๆ reload reload เร็วๆยิงต่อเออ เดี๋ยวขอเราขอ reload ของเราบ้าง โอเค ลงกันเราอยู่เว้ย อย่ากันเราตาย แต่ถ้านายตายเราเพ่นก่อนโอเคตามนั้น เดี๋ยวนะมีตัวอะไรโผล่อ๋อไม่ใช่ผมซูมมากไปฮะท่านผู้ชม นี่จบแล้วนะครับรอดอยู่ครับ โอเคตาต่อไปเราใช้เจ้านี้ดีกว่าครับผมว่าน่าจะไม่เหมาะกับการบู๊ของเรา ไปลุย ฝีมือตกไปเยอะเลยอ่ะโอ้ไม่ได้เล่นนานไม่ไม่ไม่เลี้ยวมือเท่าไหร่เลยแถมเกมก็ค่อนข้างแหลกด้วย เครื่องแม่งกากนะเอ้ยล่วงหอโอ้ชีต อยู่ล่างหอก็ได้หวัดดีลุงโก้นะ เรียนกันแล้วนานนานมาก เอาไงกับชีวิตดีวะ ขึ้นบนหอแล้วกัน รู้สึกไม่ชอบล่างหอไม่ชอบอยู่ใต้ดิน อุ้ย อย่างนี้ก็ได้หรือ
วิ่งวิ่งวิ่งไอ้สัส
อ่านี่ไงมึงไม่รอดแล้ว ไม่รอดซะแล้วนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงไปลงไปลงไปเออ เฮ้ยอย่าอย่างนี้ดิ ไอ้บอมอย่ายิงนะเว้ย ยิงอยู่นั่นแหละหยุดมันหยุดไหมเนี่ย อือเต็มเต็ม เอา ผู้ขับยนต์ของมนุษยชาติเราต้องยิงครับช่วงนี้ต้องยิงจังหวะนี้ เฮ้ยนายไปเก็บกระสุนข้างล่างซะเลเซอร์เร็วๆให้ไว อ่าไปเอาปืนอะไรมาวะนั่นน่ะออกไวไทเกอร์เออดีดีดี ตูมอัดไว้ให้ เฮ้ยมึงยิงสกัดไปบ้างแท้ เอ้ยจะโดนแล้วอ้าวตาย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ระวังให้เพื่อนเลยมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ ต้องให้ว่าต้องให้ว่าอ๋อยศยศยศเขาเริ่มต้นอยู่ผมเข้าใจ เออถ้ายศสูงแล้วนี่โดนโดนด่าแน่ๆบอกเลยเล่นอย่างนี้ผมเข้าใจครับ ตอนแรกๆผมก็เป็นเด็กเออเออวิ่งในแมปคนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เออนั่นแหละครับ ไม่ต่างกัน นะ ตอนนี้เรามาดูใครเล่นกันบ้างเนี่ยผมอยู่จุดบั๊กนะฮะยืนตั้งงานพร้อมสี่รูอันหนึ่งครับแน่ แล้วใครอีกเนี่ย คนนี้ครับ วัชรพลนะฮะ อ่าขึ้นมาบนหอเรียบร้อยโอเคไวท์ไทเกอร์อีกหนึ่งคนแล้วก็มีโอ้เหลือเนื้อเรื่องอ๋อนี่เหลือสามคนนะครับกับเวลาสามสิบวินะครับ ผมว่า ถ้าเล่นดีๆเนี่ยคนจุดบั๊กตรงนี้น่าจะรอดอยู่นะแต่ถ้าเล่นไม่ดีก็ตายห่านะนั่นแหละที่ผมจะบอก บนหอนี่รอดสบายๆอยู่แล้วนะไวท์ไทเกอร์นี่สบายนะ อ๋อเขามีคนกันให้นะครับก็รอดอยู่แล้วรอดทุกคนนะครับ ถามว่าคนเล่นน้อยลงไหมก็น้อยลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตีซะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดที่ลดลงนะครับเพราะว่าหา channel แปดกับเก้าเนี่ยปกติมันต้องเหลืองนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด จะแดงแต่ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งถึงเจ็ด แดงเฉยๆก็ถือว่ามาตรฐานผมน่าจะกลับมาเล่นได้อยู่ครับสรุปคือผมกลับมาเล่นครับโอเคตามนั้น ง่ายไหม ใครพูดอะไรอ่ะก็ใครนะสิใครวะนั่นดิใครวะ ไม่มีใครพูดนะจริงๆหูแว่ว
เออใครพูดวะ
นั่นดิใครวะ เอ้ยใครมันยิงรู้วะโอ้โหข้างหลังนี่เองกูว่าใครมันยิงกูเอ้ยเออได้แล้ววัชรพล อุ้ยโอ้โหบอมบอมม่วงไม่เคยเปลี่ยนแปลงลุงโก้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราบังคับไม่ได้เลยวะเดี๋ยวนะ ได้อยู่มั้ง ลงหอแล้วนี่หว่ามัมมี่ตัวเนี้ย ลงอีกโอ้ยแหลกจริง นี่ก็ยิงจังเลย รำคาญจริงโว้ยอย่างเงี้ยแกลลิงเหรอเอ้ยขอไปโทษเพื่อนได้เธอเถอะไปโทษเพื่อนเธอเถอะอย่างนี้จังหวะนี้ เอาเอาดียังไงดียังไงไปโทษเพื่อนเธอเถอะไปโทษเพื่อนเถอะ เพื่อนนะ ยิงกักเราไว้ ได้ตบสองอีอี แกลลิงไม่จำกัดขอบคุณครับ ทำหน้าที่ฟาโรห์ได้ไม่บกพร่องนะครับเขาปล่อยเขายิงไปแล้วกันครับตรงนั้นเราเข้าทางนี้ได้อยู่ครับ นี่ฮะข้างล่างนี่เลย ทำเลดีมีคุณภาพครับเชื่อผม มีใครไหมไม่มีเลยเหรอ มีดิมีดิ กล้องอีอี ออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหม นั่นไงกูว่าเลยเดี๋ยวเข้าใหม่ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกว่ะ อุ้ยมันต้อนรับจากบนหอดังดี อ้าว ใครมาทิ้งแกลลิงวะน่ะ อ่าเขาทิ้งแกลลิงเหรอ ทิ้งแกลลิงเหรอเศษดิ แกน จี พี เอส นะฮะเขาเป็นการตรวจตรวจจับนะครับผม จี พี เอส ไม่ใช่ครับ นั่นไงครับผมว่าแล้วกล้องอีอีมันต้องเข้ามาครับ
โอ้โหเรียบร้อย
ทำยังไงครับทำยังไงวิธีการเข้าฝูงคนอย่างนี้ ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ครับวิ่งเข้าไปโง่ก็โดดอุ้ยอุ้ยอุ้ยแกลลิงไม่จำกัดว่ะเข้ายากเหมือนกันนะผมว่าแม่งลวงหออีกเออลงมาก็เจอลุงโก้ครับอัลโหลลุงโก้เอาไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมตัวผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแป๊บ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 เหมือนโดนแบบเหมือนตัวจะหายไปปานนั้น ผมไม่ขึ้นหอแล้วกันเพราะว่าลุงโก้เขาอยู่เขาคุมอยู่นะครับ เอามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ เทคนิคนี้ใครๆก็ใช้ครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเห็นก็อาจจะนำไปไปนำไปใช้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่หวงลิขสิทธิ์อยู่แล้วทุกคนก็ใช้ผมว่า นะเผื่อจะมีใครโง่ๆเดินลงมาให้ผมตบนะครับ โอเคไม่มีครับผมก็วิ่งโง่ๆขึ้นหอไปให้มันยิงเล่นแล้วกันครับก่อนจบนะ โจ้หุยผ่าได้ครับเป็นไงผ่าวงลงลงเฟี้ยวเงาะ มันใช้ได้อยู่ครับผมว่าลองใช้เจ้านี่ครับ Watching Song นะครับผมรู้สึกภูมิใจกับสไนนี้มากเพราะมันดูคลาสสิกดีนะ
โอ้ย
อืมที่บ้านฝนตกนะโอ้โหฝนลงเม็ดแล้ว
มึงไม่ลงกับผมนะ
เอาละครับเราชิงขึ้นหอก่อนนะครับขึ้นขึ้นก่อนได้เปรียบนะครับ เพราะเราจะได้เห็นทุกคนนะครับแล้วก็พอเป็นปุ๊บเราจะได้เพ่นลงหอทันทีนะครับ
ก่อนโดนนี่
โอเคครับเราเป็น sniper ซุ่มอยู่บนหอนะครับ ตาหน้าเราเอา Barrett มาเลยจ้ะโคสเน็ก Barrett โอเค
เล่นบาเลยนะ
ตอนนี้นี่ยังมาแล้วครับหนึ่งตัวผมยิงไม่ได้แน่เอ้าโดนเฉยโดนได้ไงวะ แต่ปืนนี่ตัดไวปืนค่อนข้างไวนะครับถึงแม้มันจะยิงไม่ทะลุแต่ damage ก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ ดูคลาสสิกดีครับถาวรด้วยไงหาง่าย
คลาสสิกขนาดไหนครับ
คันแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง มันไม่ใช่
ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง ดาว
ศูนย์จุดหนึ่งดาวไงวะ
เอาทุกปืนมันก็มีดาวของมันอยู่ไหมไง
นี่
เออตามนั้นแหละ โอ้โหไอ้ท้ายสามอันดับท้ายห้องนี่มันนักจะมาเรื่องไงแม่งยศแบบอืม เปรี้ยวเงาะมาก
ลองไปถามมาดูดิ
เฮ้ยฮัลโหลตอบดิอย่ายิงอย่ายิงตอบดิไม่ใช่ มัมมี่สองตัวหายไปหมดเลยนะครับตอนนี้คงไม่กล้ามาเพราะว่าพี่โก้เขาคุมอยู่เปล่าพี่โก้อะอยู่ไหนอยู่นี่เอง
กระสุนแบตเตอรี่ผมจะหมด
<laughs> ขึ้นมานี่ตายห่าแน่ๆฮะ ผมคงโซโล่ไม่ไหวตอนนี้ฝีมือยังไม่กลับมานะครับแล้วก็ค่อนข้างแหลกด้วยไม่ไหวอะ ไม่ไหวจะเคลียร์ลงไปนี้น่าจะอีมองเท่งได้ครับอาจจะเป็นพวกอีกฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ย้ายฝั่งได้ครับ ก็สุ่มเจมไปกล่องหนึ่งนะครับเติมไปร้อยห้าสิบนี้ก็ได้ อาร์มไอ้ background มานะครับได้ name card มา หนึ่งร้อยแปดสิบวันถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะหนึ่งร้อยแปดสิบวันหมดไปแค่แปดสิบบาทเออเออก็โอเคไม่ได้เสียหายอะไรครับช่างมัน นะฮะ เออมันมีสองตัวไม่ออกมาเลยว่ะเอาไงดีครับลงไปโซโล่นิดหน่อยก็ได้ครับ โอเคครับเหมือนจะโดนติดอัดกำแพงอยู่นะผมว่าระเบิดก่อนปังอ่าได้ครับก่อนตายเรียบร้อยตรงนี้ก็มีเฮอริเคนอยู่หนึ่งคนนะครับคอยใช้ยิงตายไปอีกตัวหนึ่งอ่า น้ำทิพย์นะฮะน้ำทิพย์นี่ขายขวดละเท่าไหร่ครับไม่ใช่ เล่นไปเรื่อย โหงั้น คือตอนนี้มันเป็น เทศกาลแกลลิ่งไม่จำกัดนะฮะบุญโคฮาร์ด ลุงโก้อย่าทำอย่างนั้นลุงโก้ เฮ้ยไม่ดีลุงโก้อย่าลุงโก้ลุงโก้ ลุงโก้อย่าทำผมอย่างนั้นไม่ดีนะ อ่า ได้อยู่ครับ เอาไงดีวะเวลาจะหมดแล้วเอาเจ้านี่มาสไนกากาก จริงๆไม่ได้กดเลยซ้ำนั่นนะมือมันไปเองมือลั่น ตาหน้าเราเล่นอะไรดีวะเล่น เอ เค ดีวะโอเค มัมมี่อยู่ใต้หอ ลำบากแล้วสิ sniper อันเดียวเนี่ยนะ ผมว่าไม่น่าอยู่ได้วะ บอกตรงถอยเหอะนั่นไงครับ ขอโทษนะเพื่อนเราต้องทำการหนีหลบหลบหนีตรงนี้แหละ ถ้าเราไม่หลบเราก็เป็นด้วยนะ ไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ ขอบคุณที่สละชีพเพื่อชาติ เหมือนตรงนี้เขาจะมีชมรมคนอยู่นะผมต้องไปอาศัยเขาก่อนนะเพราะว่า ดันเลือกปืนมาผิดเป็น sniper นะ ไปอยู่กับลุงโก้ด้วยลุงโก้ไปไหนนะอยู่ตรงนั้นนะเอาไม่ใช่ลุงโก้ใครวะเนี่ยโอนิสามะโอเคเจอแล้วด้วยยิเค
ใช่ ไป
เลือกปืนอ้าวตรงนั้นโดนตบไปแล้วครับตัวฟรี ข้างหลังก็มาครับ ไอ ซี จี เหมือนเขาจะรีบไปหน่อยก็เลยเดินตบนะครับ
มอบหน่อยมอบหน่อยมอบหน่อยลงมาใต้หอ
แมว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  แมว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  แหมดีเจรู้เวลาจริง ตกใจนึกว่ามัมมี่ไอ้บ้าเฮ้ยโดดมาเฮ้ยข้างหลังไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวไปช่วยด้วย มีตัวฟรีเราก็ต้องยิงไว้ก่อนครับ
ไร
ยิงลุงโก้บ้างดีกว่าครับ ลุงโก้เขาเขายิงเราไว้ครับเราต้องยิงกลับนะครับ ต้องสนองคืนให้เขาหน่อยครับ อ่า หมดนะครับ reload แป๊บ คือปืนนี้ถ้าเกิดไม่มีเปลี่ยนกระสุนไวนี่จะโหลดช้ามากนะผมว่า ขนาด reload ไวยังช้าเลย ตอนนี้ผู้คนมารวมตัวอยู่ที่ตรงกลางหมดแล้วนะครับตรงปารูนะครับแล้วก็โดนไปอีกแล้ว
เออมันนี่อะไร
ถ้าไม่ระวังนี่โดนแน่ๆครับระวังหน้าด้วยครับระวังหน้าเลยแต่ผมไม่ช่วยระวังนะบอกเลย โอเคข้างหน้ามีคนยิงกาดไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราผมก็ช่วยดูหน้าไปด้วยนะเดี๋ยวโดนหมู่มันจะไม่คุ้มนะครับเอาระเบิดไป โอเค ค่อนข้างแหลกเลยทีเดียวแต่ช่างมันนะครับ อย่าออกไปดีกว่านะ จะเป็นแน่ๆมันไงมาแล้ว แหมเห็นนะหายตัวข้างล่างอ่ะ อ้าวตายนะครับ โดนมาตรงหน้าเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ ต่อไปใช้อะไรดีครับใช้คิดแล้วกันครับ โอ้โหแจ็คพอตครับ แฮ่นะฮะไปแล้วหนึ่งคนครับ อีคนเปิดเพลงนี่เองนะครับ กล้องอีอีกล้องอีอี อีอีโลย โอ้ยไม่นึกว่าจะ ง่ายได้ขึ้นเยอะขนาดนี้ ฮึบ อ่ะถึงปะวะไม่ถึงวะ แรงเฉื่อยน้อยไป ของนี้ผมว่าต้องขึ้นบนนู้นแล้วล่ะนะ หืมไวขึ้นเยอะครับผมว่า เข่าบักกับชุดบักนี่รวมกันได้ดีเลยล่ะ เดี๋ยววิ่งก่อนนะโดดนี่ไม่หยุดเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ตรงนี้เขาห้าวจริงๆนะผมว่า เขาต้องโอ้โหเลย
ไปเกิน
แล้วสายรีบเกินไปครับ เพราะเรารีบครับเราเลยจบตกไม่ได้นะครับผมถอยมาก่อนดีกว่านะ ต้องรอ speed spell ใหม่นะครับ ซึ่งมันโคตร lag เลยนะตอนนี้เห็นไหมดูจาก map ก็รู้ครับกึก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 กันเลยทีเดียว โอ้ยเห็นไหม lag มาก frame rate เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบหกแล้วก็ดิ่งไป มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โหถ้าไม่ใช่ตัวจริงแล้วตัวปลอมมันยศขนาดนี้นี่แล้วชื่อขนาดนี้นี่ไม่น่าใช่เนี่ย เลเซอร์เขายิงรอเลยครับดังนั้นไม่ควรจะเข้าไปนะผมว่า ผมว่าควรไปถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆจะไปดักรอข้างล่างน่าจะดีกว่า แต่ผมลองเสี่ยงดูแล้วกันไหนๆก็มี speed แล้ว นะเฮ้ยไม่ถึงว่ากดโดดไม่ทันเออ โดดไปครับโดดไม่ได้โดดไม่ได้ติดติดอ่าได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับลงมาก่อนเอ้ย ผมไม่ชอบตรงนี้แหละมันยิงกาดได้ไงผมหลบได้ถ้าเกิดจะทำเงี้ยมันจะยิงไม่ค่อยโดน อ่าเห็นไหมไม่โดนแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่โดนแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้โอเคครับ ว่าเต้นหลบตรงนี้ก่อนดีกว่า เลือดเหลือค่อนข้างน้อยนะต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ เดี๋ยวเลขแค่นี้น่าจะอยู่ได้แล้วครับ ที่เหลือแค่รอมันลงมา ว่า น่าจะอยู่มุมนี้น่าจะใช้ได้อยู่ โอเคครับรอครับเพื่อมันจะโดดลงมาครับ แน่ไม่โดดว่าไม่ไม่แน่จริงนี่หว่า โอเคครับต่อกันครับ ผมว่ากระสุนเนี่ยหมดไวแน่ๆเล่นคริสเนี่ย แหลกอีกนะฮะ โอเคครับผมไม่ได้เป็นครับ มาแล้วครับคนเป็นจริงๆครับข้างหลังนู่นครับโดนตบไปแล้วหนึ่งคนครับ น้ำทิพย์อีกแล้วนะครับ โอ้มัมมี่ไม่ต้องขึ้นหอแล้วครับบอกเลยกันลิงขนาดนี้ กลับบ้านไปขายถั่วเลยครับ บอกตรง ว่าผ่านมายากนะ ถ้าไม่กาดรัวจะมาร้อนทั้งคู่นะ น้ำทิพย์ออกจากเกม <laughs> ออกจากเกมเลยแหละไอ้ลุงโก้เป็นว่า ก็ว่าเขายิงอะไรกันนะครับ ดังนั้นเราจะยิงตามครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับรวดไวมากครับคลิปดังนั้นเหมาะแก่การยิงปั่นแต้มอยู่ค่อนข้าง นะโอเค แหลกแหลกมากเดี๋ยวผมกดปรับ ไอ้กดโอก่อนปรับค่า เอฟ พี เอส หน่อย มันจะได้ไม่แหลกเกินไปครับอ่ะเฟี้ยวขึ้นเยอะครับไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ นะ ตอนนี้ก็มีคนบั๊กเข้ามาหนึ่งหนึ่งคนนะครับ คือวิโมว่านะครับระวังโดนแบนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็รอบสุดท้ายกันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ผมว่ารอดอยู่แล้วแหละคนด้วยจำนวนคนขนาดนี้ครับมัมมี่ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไหวอยู่แล้วครับแถมคนในหอนี้พรึบกันขนาดนี้ นะครับ ไม่ได้อัดครับไม่ได้อัดเลยครับ
บนคนเดียวตั้งนานแล้ว
เหลือหนึ่งนาทีนะครับ คือถ้าเกิดเป็นผมแต่ก่อนมีของพร้อมแล้ว เครื่องไม่แหลกฝีมือกลับมาเนี่ยคือจะลงไปอยู่นะแต่
ไปไหนไหนกระสุนจะหมดแล้วไปเก็บกระสุนดูดิ
ตอนนี้ไม่น่าลงไปนะผมว่า พอคนโดนไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ <laughs> บอกเลยมาหอกันหมดแล้วมาแล้วครับ สี่สิบ วิสุดท้ายนี่จะเกิดการถล่มขึ้นระหว่างมัมมี่กับคนนะครับเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ เราเตรียมระเบิดง้างไว้รอครับระเบิดมัมมี่นะปาแรงขึ้นห้าเท่าอ่าดังนั้น
สามหมื่น
เราต้องปาอย่างนี้ครับป้ามแต้มเด้งครับ
สองสามพัน
ผมว่าผม
สองสามพันเนี่ย
ยันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะดีเหรอเราไปยัน
เป็นเงินเติม
เราไปยันรอตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมว่า นี่เลยครับยันรอแบบนี้เลยผมว่านี่ครับยิงให้มันลงไปก่อนอ่าลงไปโอเคครับเก็บกระสุนนะครับ
จาก เร็วหมด
ไม่ต้องมา อยู่ตรงนั้นแหละ
บอกว่าเกี่ยวกับมีดหมูมีดหมูมันถือมาได้ มันแต่งตัววิ่งไป
โอเคครับตายไปแล้ว มายันตรงนี้ต่อครับ เก็บนี่ทิ้งไปก่อนนะผมว่าไม่ได้ใช้เดี๋ยวลบ ไม่ครับไม่เยอะไม่เยอะลุงโก้ลุงโก้อย่ามีทะลุนะโอเคจบแล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมแต่ผมเดี๋ยวจะเล่นต่อนะครับใครชอบลิงก์จะกดไลค์และกดแชร์นะครับผมคืนนี้เจอกันครับกับพี่อาร์ม พี เอ็กซ์ กับพี่เจมส์ไวเตอร์แล้วก็ผมแล้วก็ เอ่อบิ๊กบอสซีโร่นะครับไปพบกันใหม่คลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโย